คันนี้เลขไมล์เพียง หกหมื่น โลเท่านั้น โครงสร้างบอดี้ตัวถังห้องเครื่องเดิมๆยังไม่ทันล้าง เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าสีดำครับภายในดำดูครับสภาพภายในสวยๆภายในดำนะครับตัวนี้ครับ เอ สองร้อย Progressive ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์เพียง หกหมื่น โลเท่านั้น ราคาวันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับมาชมกันครับรถเพิ่งเดินทางเข้ามาจอดเช่นเคยครับดูฮะโครงสร้างบอดี้ตัวถังห้องเครื่องเดิมๆยังไม่ทันล้างน็อตไม่เคยแกะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานทุกจุดสีแต้มหัวน็อตเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบครับมาดูด้านหน้าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เซ็นเซอร์มีให้รอบคันครับรถสีดำสวยมากล้อแม็ก อาร์ สิบแปด ครับยางดอกเต็มๆใหม่ๆใช้ได้อีกยาวๆครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ประตู keyless เปิดไปดูภายในเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าสีดำครับภายในดำพวงมาลัย multi เกียร์ paddle shift เลขไมล์เพียง หกหมื่น โลครับเครื่องเสียงวิทยุ front เดิมครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ปุ่ม push start กระจกออโต้ center lock พับข้างเซ็ตเบาะมีให้ครบมาดูที่เบาะด้านหลังครับดูครับสภาพภายในสวยๆภายในดำนะครับตัวนี้ครับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่คันนี้เหมาะมากครับมาดูที่ด้านท้ายครับเซ็นเซอร์กล้องมองถอยหลังครับเปิดท้ายขึ้นมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆอยู่ครบทุกชิ้นครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะแต่รถยังไม่ได้จดทะเบียนยังเป็นป้ายแดงอยู่นะครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ยังไม่พอรถคันนี้เรารับประกันหลังการขายซ่อมศูนย์ได้อีกสองปี เจ็ดหมื่น โลแพนด้าสปีดศรีนครินทร์